สวัสดีครับ กลับมาเจอกันที่เปิดตลับพระครับ วันนี้ผมมีของเด็ดมาเล่าให้ฟัง เป็นเหรียญที่บอกเลยว่า ครบเครื่องที่สุดเหรียญหนึ่งในประวัติศาสตร์ นี่เลยครับ เหรียญเต่าอายุยืน ปี 2536 แค่ชื่อก็มงคลแล้วใช่ไหมครับ แต่ความเจ๋งของเหรียญนี้มันอยู่ตรงนี้ พุทธคุณสามเด้งเน้นๆ เรื่องสุขภาพ แข็งแรงเหมือนพญาเต่า เรื่องเงินทอง เปิดกระเป๋ารับทรัพย์กันรัวๆ และเรื่องเสน่ห์ ใครเห็นก็ต้องรัก แต่ไฮไลท์ที่ทำให้เหรียญนี้เป็นตำนาน คือการรวมพลังของสองสุดยอดเกจิครับ คิดดูสิครับ สมเด็จพระสังฆราชแห่งวัดบวร กับหลวงปู่หลิว เจ้าตำรับพญาเต่าเรือนแห่งวัดไร่แตงทอง เป็นการปลุกเสกที่ต้องบอกว่าขลังคูณสองแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน มวลสารก็ไม่ต้องห่วงครับ จัดเต็ม ทั้งชนวนพระกริ่งปวเรศเก่าแก่ ที่หล่อหลอมอยู่ในพระสังกัจจายน์ปี 2526 ทั้งชนวนเต่ารุ่นแรกๆ ของหลวงพ่อย่น อาจารย์ของหลวงปู่หลิว เข้มขลังตั้งแต่เนื้อในเลยทีเดียว ดีไซน์ก็ไม่ธรรมดา พระสังกัจจายน์ทำท่าแบมือรับทรัพย์กันแบบตรงๆ ตอกโค้ดซิ่ว ที่แปลว่าอายุยืน แถมข้างหลังยังมียันต์พญาเต่าเรือน สูตรครบ บอกเลยว่าเหรียญที่ครบเครื่องทั้งเรื่องพิธี เกจิ มวลสาร และดีไซน์แบบนี้หายากสุดๆ ครับ ใครอยากได้ของดีไว้พลิกชีวิตให้ปัง เหรียญนี้แหละครับคือคำตอบ